เป็นกรณีลุงคนหนึ่งคุณผู้ชมครับลุงคนนี้แกชื่อว่าลุงปรีชาแล้วบังเอิญว่าแกไปเติมน้ำมันเนี่ยนะฮะที่สมุทรสงครามแต่แกหนีหรือชิ่งค่าน้ำมัน500แต่หนีข้ามมา4จังหวัดรวดแล้วปรากฏไปโดนตำรวจที่เพชรบุรีจับได้คุณผู้ชมครับความอึดเนี่ยคือของผู้จัดการปั๊มขับตามนะฮะล่ากันมา4จังหวัดดูคลิปตัวที่1ก่อนครับผู้ชมฮะเมื่อผู้จัดการปั๊มพร้อมกับแฟนเขาขับไล่ล่ารถเติมน้ำมัน500แล้วไม่จ่าย
ไม่จอดอีกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ไม่พอเมื่อกี้ไม่พอ ไม่พอเหรอ ไม่พอ ไม่พอใช่เปล่า ฮะ เฮ้ยน้ำมันมันหมดอะไรตอนนี้วะ ฮะไม่พอเหรอ เจอ มึงจอดเหรอ โมโหแล้วนะ
คุณผู้ชมครับผมไล่เลียงดูภาพนี้ก่อนนะฮะประเด็นคืออันนี้คือผู้จัดการปั๊มเพราะวันนี้เราเจอตัวกันหมดแล้วเขาขับตามมาจากสมุทรสงครามตอนแรกที่เขาขับจี้ตูดรถคันนี้เนี่ยที่มันเติมน้ำมัน500มันไม่จ่ายเนี่ยก็คือลุงปรีชานะฮะปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะความพีคอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะเสียงเขาโกรธมากมึงไม่จอดเหรอมึงไม่จอดเหรอ
ค่ะ อืม เออ
ความซวยของผู้จัดการปั๊มเคยไหมขับรถไล่ตามคุณผู้ชมเชื่อไหมรถผู้จัดการปั๊มน้ำมันหมด
ค่ะ
เขาก็สวยแล้วกำลังไล่ไอ้เจ้าลุงคนนี้มาแบบเผด็จศึกเลยน้ำมันหมดแล้วรถพังโชคดีคืนขณะที่กำลังไล่ทีมงานเปิดเสียงคอด้วยฮะ
อืม
พอใช่เปล่า
น้องผู้หญิงคนนี้คือผู้จัดการปั๊มด้วยความแค้นใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วยตำรวจช่วยหนูหน่อยมันมีคนเบี้ยวค่าน้ำมันรถคุณผู้ชมฮะตำรวจก็มาเสริมกำลังกันตรงเพชรบุรี
เออ ค่ะ
ดูนาทีตำรวจไล่ตามต่อเพราะผู้จัดการปั๊มรถพังกลางทางอ้าวดูคลิปตัดมาตอนตำรวจไล่เลยฮะ
ค่ะ
ชนรถตรงโค้งขึ้นสะพาน บีบเข้าขวาบีบเข้าขวา บีบเข้าขวาบีบบีบบีบเลยบีบเลยบีบบีบบีบจอดเบรก เบรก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 อยู่ในการควบคุมแล้วหยุด ไฟแดงไว้เลยไฟแดงไว้เลยมันอยู่ขวาแล้วไฟแดงไว้เลยมันอยู่ขวาแล้ว
ดูภาพไปด้วยนะฮะแล้วปล่อยภาพไปเรื่อยๆเลยเพราะภาพค่อนข้างยาวประเด็นคือตำรวจใช้ปืนยิงยางรถยนต์นะครับผู้ชมครับแล้วรถตะลุงปรีชาไปขับชนรถไฟฟ้านี่ฮะที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
ค่ะ
ตอนควบคุมตัวเลยฮะเพราะหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับรถของลุงถูกยิงยางล้อและตำรวจไล่ล่าจนกระทั่งลุงจนมุม มันมีกล้องตอนที่ตำรวจไล่ล่านะฮะจนกระทั่งจนมุมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนาทีตอนที่ล็อกตัวจากกล้องของตำรวจ โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากที่คุมตัวลุงปรีชามาได้ คุณผู้ชมครับปรากฏว่ากล้องหน้ารถตำรวจเนี่ยมันจะเห็นตอนที่ไล่ล่าและนี่ฮะเปิดเสียงขึ้นมาครับ ครับและหลังจากนั้นจับกุมตัวลุงปรีชาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนที่คุมตัวลุงปรีชามาเนี่ยลุงปรีชาอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดจะหลบหนีโดยเบื้องต้นเนี่ยทางด้านลุงปรีชาเนี่ยนี่ฮะแกไปขับรถชนชาวบ้านด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีคลิปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเปิดคลิปอีกตัวหนึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวเราได้มาเพิ่มเติมโดยระหว่างที่ลุงปรีชาขับรถหนีมาทั้งหมด160 กิโลแล้วก็ไปโดนสกัดจับกุมเนี่ยคุณผู้ชมครับในพื้นที่ของเพชรบุรีโดยเบื้องต้นเห็นบอกว่าขออภัยจากสมุทรสงครามไปเพชรบุรีแล้วไปจบลงที่ประจวบ160
ประจวบ ประจวบ
กิโลเมตรคุณผู้ชมครับลุงแกเบี้ยวค่าน้ำมันคือ500แต่แกขับรถมา160 กิโลเมตรโดนตำรวจยิงยางรถยนต์ขับรถไปชนชาวบ้านท่านคิดว่ามันคุ้มไหมที่ลุงปรีชาหนีมาขนาดนี้มันจะมีคลิปตอนที่ตำรวจนะฮะเข้าไปจับกุมตัวลุงปรีชาล่าสุดเนี่ยวันนี้หลังจากที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้เนี่ยทางทีมข่าวของเราช่อง8ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณกันตนาแกเป็นผู้จัดการปั๊มคนที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปที่1ที่ขับรถไล่แล้วบอกหยุดหยุดแล้วบอกมึงไม่หยุดเหรอมึงไม่หยุดเหรอ
อืม
โกรธมากเราไปเจอกับผู้จัดการปั๊มคือคุณกาญจนาวันนี้เล่าให้ทางทีมข่าวฟังด้วยคุณกาญจนาบอกว่าตัวเองเนี่ยคิดไม่ถึงเลยว่าลุงจะเบี้ยวค่าน้ำมันตอนแรกที่หนูขับตามมาเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะครับถ้ารู้ว่าลุงไม่มีตังค์ลุงบอกหนูดีๆก็ได้หนูเองเนี่ยจะยกให้ไม่ใช่ลุงขับหนีแบบนี้แล้วสิ่งหนึ่งก็คือตอนที่เขาเองวันนี้สกัดเนี่ยพยายามสกัดลุงและปรากฏรถเขาเสียเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาแค้นใจมากวันนี้นักข่าวถามเขาเลยเพราะเขามานั่งรออยู่ที่โรงพักที่ประจวบบอกถ้าเจอหน้าลุงปรีชาเจ๊จะว่ายังไงเจ๊บอกว่าอยากจะถามคำเดียวมึงเป็นเฮ่อะไรขับหนี
ค่ะ
ตอนนั้นหนูทำเครื่องให้น้องอยู่แล้วทีนี้น้องหนูอ่ะเขาตะโกนมา เหมือนแบบเฮ้ยตะโกนแบบดังๆอ่ะเราก็นึกว่ามันไล่หมาเนาะ <laughs> เราก็เลยโผล่หน้าไปดูแล้วมันบอกพี่ป้าตามให้หน่อย มันโกงค่าน้ำมันไปหนูก็หันไปถามว่าเท่าไหร่ผมมันบอกว่า500หนูก็กระโดดขึ้นรถหนูเลย โอ้โห ตามตูนเลยค่ะพี่ขับไปก็ ถึงปตท.ของโคนก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจน ตอนแรกเขาไม่รู้เป็นหนูเขาก็จะนิ่งๆพอหนูใกล้ถึงตัวเขาแล้วทีนี้หนูด้วยความที่หนูพลาดนี่แหละหนูก็เปิดกระจกไป หนูก็เรียกให้เขาจอดเพื่อจะคุยกับเขาดีๆถ้าไม่มีตังค์ก็บอกเราได้ใช่ไหมหนูก็โอเคไม่มีตังค์ก็บอกกันได้เราไม่ต้องมาหนีกันแบบนี้ เขายิ่งขับหนีพอเปิดก็เราก็ตะโกนเรียกเลยหนูก็อัดคลิปเลยหนูก็อัดคลิปตั้งแต่ก่อนจะถึงตัวเขาอะอัดพายไป แต่ทีนี้เขาก็ยิ่งหนีเขายิ่งหนีมีการส่งนิ้วเยี่ยมให้หนูด้วยแล้วหนูก็โมโหส่งนิ้วเยี่ยมอย่างเงี้ย หนูก็โมโหในวิดีโอมันจะมีอยู่หนูโมโหจริงๆ
ผู้ชมฮะพีคจัดคือมันส่งนิ้วคำว่าเยี่ยมขวามือนี่คือคลิปที่เขาส่งให้น้องณัฐนัยนักข่าวเรานะฮะระหว่างเขาขับรถอันนี้คือตัวเต็มเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะนี่ เห็นใช่ไหมฮะ เขาถ่ายคลิปแล้วก็บอกแค้นมากรถหนูก็ดันพังตอนไปไม่เกือบจะจับมันได้อะแล้วมันก็ยั่วโมโหหนู คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนรถของผู้จัดการปั๊มประกบกับรถลุงปรีชาเนี่ยลุงปรีชามันไม่รู้นะฮะว่าเป็นปั๊มน้ำมันตามมันมาปรากฏว่าพอเจ๊แกตะโกนบอกหยุดทำไมไม่จ่ายค่าน้ำมันลุงปรีชาบึ่งหนีเลยเพราะลุงปรีชารู้อ้าวตายแล้วผู้จัดการปั๊มตามมานี่หว่าคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้และล่าสุดหลังจากที่ไปจับได้กลางถนนวันนี้น้องรัตนัยไปเจอลุงปรีชาตอนบ่าย 3:30 ตำรวจคุมลุงปรีชามาที่โรงพักสภ.สมุทรสงครามลองดูนาทีตอนคุมตัวมาหน่อยเอาตั้งแต่ลงจากรถลุงปรีชายกมือไหว้แล้วบอกผมไม่ได้คิดจะหนีดูนะฮะแล้วเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะ คู่ขนานกันเลยเพราะว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติรู้แล้วว่าทำไมหนีมีคดีลักทรัพย์นะฮะเห็นบอกว่าคดีค้างเก่าแล้วตอนที่หนีเข้าใจว่าจะไปที่ตรังเพื่อจะไปหาลูก
ไม่ ตัง ยังไงครับ
เนาะมี20 บาท
นี่ครับ ตังไหม
แล้วทำไมไม่บอกเขาว่าไม่มีตังค์
ไม่มองกันเลยครับไม่มองกันแต่แบบโต
เดี๋ยวลุงลงมาจากรถก่อนนะผมถามหน่อยแล้วเราขับหนีเขาทำไมลุง
คนนี้นะนี่นะ
ทำไมเราถึงไม่จ่ายค่าน้ำมัน
ผมไม่ ตังไม่ตัง ยังไงครับ
เนาะมี20 บาท
นี่ครับ ตังไหม
แล้วทำไมไม่บอกเขาว่าไม่มีตังค์
ไม่มองกันเลยครับกับปฏิกันแต่แบบโต
เดี๋ยวลุงลงมาจากรถก่อนนะผมถามหน่อยแล้วเราขับหนีเขาทำไมลุง
คนนี้นะนี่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 แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
ทำไมขับหนีเขาลุง
นี่แล้วนี่แล้วนี่ลำบากลำบาก
เรากลัวหรือเรายังไง
ลำบากลำบากลำบากครับมาเนี่ยมา
อะไรนะ
คนผมเนาะของบ้านผมเลย ผมเนาะ ผมเนาะ
อยากจะขอโทษอยากจะอะไรเขาไหม
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
เราเคยทำอย่างนี้มาบ่อยไหม
ไม่ ไหวครับมัน
ที่ขอนแก่นเราเคยทำไหมลุงอย่างนี้
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ
ตั้งใจวางแผนไหมลุง
ไม่ครับไม่ครับ
แล้วตอนนั้นเราหนีทำไมลุงเราขับรถหนีทำไมตอนนั้น
ไม่
ไปตั้ง3 จังหวัดเลยนะลุง
ครับผมไม่บอกผม
เราไปหาญาติหรือไปหา
ลำบากลำบาก
มีอะไรจะขอโทษเขาไหมลุงเขานั่งอยู่ตรงนั้น
ขอโทษขอโทษครับ
นั่งครับ พี่อยากถามอะไรแกไหมแกมาแล้ว
ขอโทษ โทษครับ มันไม่มี
อยากขอโทษเขาว่ายังไงลุง
ครับผมขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
แกบอกว่าแกมีเงิน20 บาท
ขอโทษครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย ตรงนั้นบอกผมนะ
คุณผู้ชมดูหน้าเจ๊ผู้จัดการฮะเอาใหม่กลับไปซูมหน้าเจ๊ผู้จัดการปั๊มน้ำมันหน้าเจ๊ได้มากมองแบบแค้นอะดูตาเจ๊ดิฮะและตาลุงบอกมี20 บาทคุณผู้ชมฮะเขามีคดีพวกลักทรัพย์นะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องไปพิสูจน์หลังจากนี้